สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับ PBB Gaming นะครับในเกม Bus Simulator Ultimate กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะเป็นครับเส้นทางลพบุรีนะครับ ลำปางแล้วก็ลำพูนนะครับ ระยะทางกว่า ห้าร้อย กิโลเมตรนะครับ ไกลมากเลยนะครับ ก็ วิ่งไกลนะครับเพื่อทำภารกิจนะครับ เพื่อที่จะเก็บเหรียญทองแล้วก็ เก็บเงินนะครับต่างๆ เพื่อที่จะมาอัปเกรดนะครับ ต่อไป คันนี้ก็เป็น skin ที่ทำขึ้นมาเองนะครับ เป็นลาย FC Barcelona นะครับ สวยมากเลยนะครับ
Dear passengers, it is the departure time for the vehicle.
นี่ภูมิใจนำเสนอนะครับคันนี้นะครับลาย
Please take your seats.
FC Barcelona ก็แนะนำ คุณผู้ชมครับที่ สนใจที่จะทำ skin นะครับ ก็แนะนำให้หารถ หาซื้อรถนะครับ คันที่มี template นะครับ ถึงจะแต่งลายได้นะครับ
Let's get started.
ไม่ได้ มีทุกคันทุกรุ่นนะครับ
Drive safe.
แล้วก็สังเกตดูนะครับ ก็จะเป็นช่วงนะครับ ในเกมก็เป็นช่วงบรรยากาศช่วงเช้า เอ่อไม่มีฝนนะครับ วันนี้ วิ่งกันยาวๆนะครับ บขสที่ลพบุรีนะผมก็อัปเกรดเป็นสี่ดาวแล้วนะครับ จะมีหลังคาปิดด้วยนะครับ แล้วก็มีชั้นบน อีกชั้นหนึ่งนะครับ ซึ่ง ผมว่านะครับ เอาสักสามดาวก็น่าจะเพียงพอนะครับ เพราะว่า มีหลังคาปิดมันก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ เนี่ยแล้วก็เวลา เปลี่ยนมุมกล้องบางทีมันก็บังรถด้วยนะครับ เป็นไงลายสวยมากเลยนะครับ ผมชอบมากเลยคันนี้ เอ่อโปรแกรมนะครับที่ ตกแต่ง skin นะครับ ใช้มือถือทำทั้งหมดเลยนะครับ เอ่อก็ใช้โปรแกรม ibis Paint นะครับ โปรแกรมเอ่อพวกเอ่อพวก ซิป นะครับ โปรแกรมเขียวนะครับ แล้วก็จะมี เอ่อไปใน Google นะครับ ที่ว่าแปลงไฟล์ แปลงไฟล์นิดหน่อยนะครับ ซึ่งเดี๋ยว มีโอกาสผมก็จะทำคลิป แนะนำนะครับ ที่จะทำ skin ให้เพื่อนๆคุณผู้ชม ได้ ชมแล้วก็ไปลองทำกันดูนะครับ วันนี้ก็ชมบรรยากาศนะครับ เส้นทางลพบุรีลำปางและ ปลายทางที่ลำพูนนะครับ ไปชมกันเลยครับ แนะนำอีกนิดนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับ คุณผู้ชมจะทำสกินในมือถือนะครับ แนะนำให้หาปากกานะครับ ปากกาที่ใช้กับโทรศัพท์วาดรูปเนี่ย ราคาถูกๆก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะช่วยได้เยอะเลยนะครับ ถ้าใช้นิ้วอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ กลับมาชมกันต่อกันเลยครับ ก็ จากที่ผมเคยเล่นนะครับ พวก Truck Simulator หรือว่าเกม ขับรถ ต่างๆนะครับ ก็ มีจุดสังเกตนะครับบอกว่า อัปเดตใหม่เนี่ยของเกม Bus Simulator Ultimate เนี่ย
Exit right.
<coughs> ผมว่ามันทำได้ดีนะครับ <coughs> ระบบ เอ ไอ ต่างๆในเกมนะครับ จำนวนรถหรือว่าการ ขับเบียดกันอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นนะครับ แต่ถ้าเป็น ฉากในเกมนะครับ รายละเอียดเล็กๆเนี่ยผมว่า Trucker of Europe เนี่ยผมว่าเกมนั้นน่าจะทำได้ดี มากกว่านะครับ แต่เกม Bus Simulator Ultimate เนี่ยจะออกภาพแบบว่า เป็นในเกมนะครับ จะไม่ จะสู้เกมนั้นไม่ได้นะครับ <coughs> แต่ก็ถือว่าทำได้ดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ที่ผมอัดคลิปมาเนี่ยก็จะเป็นกราฟิกแบบต่ำสุดนะครับแบบ low เพราะว่ารู้สึกว่าเล่นแล้วมันมี lag นิดๆนะครับ กระตุก ก็เลยเอาให้มันพยายามให้มันลื่นที่สุดนะครับ ด้านขวาเป็นปั๊มน้ำมันครับ แต่ว่าผมยังไม่แวะเพราะว่า สังเกตดู แล้วก็เคยเล่นอยู่เนี่ยน้ำมัน พอนะครับที่จะวิ่งถึงปลายทางนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะแวะ ศูนย์อาหารละกันนะครับ ให้ผู้โดยสารเนี่ยได้ แวะทานอาหารกันระหว่างทางนะครับ เพราะว่าไม่ไม่ได้ซื้ออาหารมา แจกผู้โดยสารบนรถนะครับ คราวนี้ก็อัปเกรดมาจัดเต็มนะครับ ทั้งแอร์พัดลมมัลติมีเดียนะครับ ต่างๆ แล้วก็ห้องน้ำก็มีนะครับ จัดเต็มมาทุกอย่างเพื่อผู้โดยสารครับเต็มที่ครับ แล้วก็ในวันนี้ก็จะใช้ หลักๆก็เป็นฉาก เสมือนจริงนะครับ ขับรถเหมือนผู้ขับรถบนรถโดยสารนี้นะครับ แม่ มีสะดุดเล็กน้อยนะครับ จำนวนรถนี่ก็ ไม่ถึงกับโล่งเกินไปนะครับหรือว่าแน่นเกินไปก็โอเคนะครับเนี่ย ดูดูข้างหน้าครับมา มีขับบังทั้งสองเลนนะครับ ซ้ายขวา เกมนี้จะเป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับซึ่งเลน เราอยู่ต้องขับเลนขวานะครับแล้วก็เป็นเลนที่ช้า ถ้าขับเร็วนะครับก็ต้องเป็นทางเลนซ้ายครับแต่ว่าตอนนี้บังทั้งสองเลนนะครับนี่บีบแต่ไล่เท่าไหร่ฮะ ก็ยังไม่ไปนะครับเหมือนกับว่า ขับ บังเลนแกล้งหรือเปล่าครับ โอ้โหอย่างนี้ต้องซิ่งหน่อยแล้ว เบียดไปเลยทางไหลทางนี่นี่แน่ แม่ รถถลอกไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปซ่อมใหม่ครับโอ้เรามี แซงหมดครับแต่ว่าขับแค่แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับวันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ลพบุรีเมืองเจ้าพ่อสามพระการนะครับ ก็กำลัง เมื่อไม่นานมานี้ก็มีกระแสนะครับลิงลพบุรีนี่เยอะมากนะครับ เอ่อก็ไป เหมือนกับว่าผู้คนที่อาศัยอยู่ก็จะลำบากนะครับ เป็นปัญหาที่ยาวนานต่อเนื่องมานะครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปที่จังหวัดลำปางเมืองรถม้านะครับ ก็ผมก็เล่นอยู่หลายเกมครับตอนนี้ก็มาลอง Bus Simulator Ultimate นะครับ ยังมีเกมอีกเกมที่น่าสนใจคือ Mud Runner นะครับ แล้วก็ เกม Trucker นะครับ เกมรถบรรทุกต่างๆน่าเล่นทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะทยอยทำคลิปมาให้เพื่อนๆได้ คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ แม่ดู ขับรถกันบังบังเลนแม่ แน่มากันใหญ่เลยเชียว สมจริงเลยนะครับ รถใหญ่บังทางอยู่ข้างหน้าแล้วก็รถเล็กก็ตามหลังแหมเหมือนจริงมากครับยอมรับว่า เอ ไอ ยุคนี้นะครับทำได้ดีจริงๆ ที่น่าสนใจสำหรับเกมนี้นะครับก็คืออย่างคือเราสามารถ เล่นออนไลน์กับเพื่อนๆได้ด้วยนะครับ สามารถสร้างห้องแล้วก็ไปขับแข่งกันก็ได้แล้วก็มีเก็บแต้ม แข่งกันแต้มกันในโลกออนไลน์นะครับ จัดอันดับ ตอนนี้ก็ซื้อ อ่า ประเทศนะครับประเทศลาวไว้แต่ยังไม่ได้ซื้อเมืองเอาไว้วิ่งรถนะครับเพราะกำลัง เก็บเหรียญทองนะครับสะสมอยู่นะครับ ผมไม่รู้ว่า ถ้าเป็นประเทศอื่นเนี่ยแมปมันจะเหมือนกันหรือเปล่า ระหว่างคือว่า ฉากข้างทางเมืองหรือว่าอะไรต่างๆนี่จะเหมือนกันไหมเราก็ต้อง ลองดูกันต่อไปนะครับหรือว่าถ้าคุณผู้ชม เพื่อนๆคนไหนที่ เล่นอยู่แล้วแล้วก็ มีข้อมูลก็มาคอมเมนต์ มาบอกกันได้นะครับว่า ประเทศอื่นมันแมปมันเหมือนกันหรือเปล่านะครับ มันจะเปลี่ยนแค่ชื่อประเทศหรือธงชาติแค่นั้นหรือเปล่า ช่วงนี้ก็เข้าอุโมงค์นะครับอุโมงค์ยาวเลย เส้นทางลพบุรีลำปางมันก็จะมีอุโมงค์ครับระยะทาง ไกลอยู่เหมือนกันนะครับตอนนี้ ยังไงก็ คุณผู้ชมนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับเพื่อที่จะทำคลิปดีๆออกมาให้ คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ด้านหน้าครับ ด้านหน้าเราจะต้องเลี้ยวแล้วครับ ตอนนี้ พบศูนย์อาหารนะครับ นี่ คุณผู้ชมผู้โดยสารครับ ก็เริ่มหิวแล้วครับ ท้องเริ่มร้องแล้ว เราก็ต้องจอดกันสักนิดหนึ่ง แม่รถเราเด่นกว่าใครเลย สีสันสวยงาม FC Barcelona คุณผู้ชมอยากได้ skin รถนะครับลายไหนก็ คอมเมนต์มาบอกกันนะครับ อยากให้ทำลายไหนนะครับ สนุกดีนะครับทำ skin รถได้เนี่ยมันสนุกดีเพลินๆ เอาละครับ จอดท่าครับ
Dear passengers, our driver announced a thirty-minute break.
ท่านผู้โดยสาร ลงไป หาอะไรกินกัน สักครู่นะครับมา
Please your seats at the end of your break.
อ้าว เมื่อกี้เหมือนไม่ได้ปิดประตูแล้วก็สัมภาระ ไม่รู้ของจะหล่นไปบ้างหรือเปล่านะครับเนี่ย แม่ขับมาตั้งไกลเลย
Dear passengers, our bus will continue its trip in five minutes. Please take your seats. Dear passengers, it is the departure time for the vehicle.
สิ่งหนึ่งนะครับ ที่อยากจะให้เพิ่มเติมนะ ครับ ในเกมนี้ครับ ในใจ ผมคิดว่า
Please take your seats.
ถ้ามี เป็นบอทก็ได้ครับ เอ ไอ เนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์วิ่งด้วยน่าจะดีนะครับ เพื่อความสมจริงนะครับ ในนี้ก็จะมีแต่รถบัสรถเก๋งแล้วก็รถบรรทุกเท่านั้นนะครับ แล้วก็ วิ่งระยะทางที่เคยเล่นนี่นะครับ จากลพบุรีไปลำพูนเนี่ยมันไม่มีแบบ ยังไม่เจอสนามบินเลยนะครับ หรือว่า ด่านข้างทางหรือถนนพังๆอะไรเงี้ยเหมือนเกมอื่น แต่เคยเล่นออนไลน์ครั้งหนึ่งนะครับ เคยเล่นออนไลน์ครั้งหนึ่งกับต่างประเทศเนี่ย มันก็จะเจอ เอ่อข้ามทางรถไฟด้วยเนาะ แต่อาจจะเป็นถ้าเราซื้อจังหวัดอื่นที่มันมีก็อาจจะเจอก็ได้นะนี่เราก็ต้อง ลองดูต่อไปนะครับ ไปครับเดินทางต่อครับ มุ่งหน้าสู่รถม้าเมืองลำปาง แม่บรรยากาศดีครับวิวสวยวันนี้ ท้องฟ้าสดใสครับ อีกอย่างที่อยากจะได้นะครับ ผมก็ คิดว่าถ้าเกิดว่า ในเขตเมืองมันน่าจะแบบว่ารถติดเยอะๆหน่อยมันแบบ อยากให้ขับยากๆกว่านี้ให้สมจริงเนาะน่าจะดี อันนี้ถนนยังโล่งๆขับง่ายครับ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ จังหวะที่มีรถ วิ่งเบียดเบียดกันมันก็มีอยู่นะครับ ถือว่าทำได้ดีอยู่
Exit right.
อ้าวเลี้ยวเลี้ยวครับ สังเกตถ้าช่วงเลี้ยวแบบนี้นะครับ ก็หมายความว่า จะถึงเมืองอีกเมืองหนึ่งนะครับ อีกจังหวัดหนึ่งใกล้แล้ว เดินทางไม่ไกลแล้ว ถ้ามีจุดเลี้ยวอย่างนี้ โอ้ย มี มีซิ่งเล็กน้อย ซิ่งหน่อย ผม control ใช้แบบพวงมาลัยนะครับ ตอนนี้ดันพวงมาลัยเอา มันจะ smooth กว่าปุ่ม ซ้ายขวา
You have reached your destination.
มาถึงแล้วครับ สถานีขนส่งผู้โดยสารนะครับ จังหวัดลำปาง เป็นช่วงเช้านะครับ รถ รถบัสน้อยนะครับ ไม่มีมากเท่าไหร่นะครับ ต้องลองซื้อจังหวัดที่มีคนเยอะๆนะครับ อาจจะได้เห็น รถบัส ที่เยอะกว่านี้หรือเปล่า คิดว่านะครับ เดี๋ยวต้องลองดู อ้าว เชิญลงนะครับผู้โดยสารครับ แหมลายนี้สวยมากชอบจริงนะ
Let's get started. Drive safe.
ไปกันต่อนะครับ เดินทางอีกไม่ไกลเท่าไหร่ครับ วิ่งมุ่งหน้าสู่ลำพูนนะครับ จังหวัดใกล้เคียงกัน Let's go แม่ สวยๆลายรถสวยๆเหลืออีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะลองทำก็คือลายรถบัสที่ เอ่อเป็นลายของจริงนะครับ เห็นเพื่อนๆหลายคนที่เอามาโพสต์นะครับ เหมือนจริงครับ ทำให้น่าสนใจมากครับ ผมก็เดี๋ยวจะว่าจะลองหาภาพหรือว่าลองทำดูครับ บางคนที่เขาแจกมาก็มีนะครับ ลองใส่แต่ว่ามันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ภาพมันเบลอๆนิดๆ ก็เลยลองเอาตอนนี้ทำลายทั่วไปก่อนครับ
Exit right.
Exit right.
มาถึงแล้วนะครับคุณผู้ชมก็สถานีขนส่งผู้โดยสารนะครับจังหวัดลำพูนนะครับ เลี้ยวซ้าย อ้าวมา ไปต่อไม่ได้ครับ รู้สึกว่ารถ มันจะขึ้นฟุตบาทนะครับล้อหลัง เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับ ดูภาพมุมสูงก่อน ติดตรงไหน แม่วิ่งมาตะไกลเสียท่าตรงนี้เอง ต้องขยับเล็กน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่ รอหลังขึ้นฟุตบาท ตีโค้งไปกว้างพอ อืม ลงนาทีแม่ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เข้ามาชมในวันนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เอ่อ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ